แบบ วิ่งบินบนหัวฆาตกร
ตัวมันก็ตึงอ่ะไม่น่าสนใจก็จริงแต่แบบมันว้าไปมาได้
เก่งแล้วไอ้เหี้ย
เก่งดิ
ไม่เห็นมีเพิ่มรัศมี
เว้ยแท็ปเตอร์ใช้ฝีมือเนี่ย
อุ้ยแต่ perk meta นะ perk ล็อกเครื่อง perk ไอเนี่ย
อืม
perk ล็อกเครื่อง
มึงว่าไหมเซอร์มันอะ
perk คำสาป
เซอร์เปิร์กมันเล่นน้อยไปเว้ย
ไอของใหม่ๆมันยังไม่มานี่ไอเซิร์ฟบนคอมตอนนี้เซิร์ฟบนคอมโกงกว่าฆาตกรแล้ว
จริงๆอ่ะกูเห็นฆาตกรตียูทูบก็มีแต่ซอมบี้อ่ะตีเป็นคลื่นอ่ะ
เอออันนั้นตีเป็นคลื่นเทจัด
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวิ่งโคตรไวแบบชนต้นไม้ก็วิ่งต่อ
ไม่ไม่ได้มีแค่มันด้วยนะมีซอมบี้อีกเดินอะ ในเมซิสนะ ตัวตัวไหนมาถึงตัวไหนอีกาหรืออะไร
ไอ้กามันมีตัวเหี้ยอะไร
เนเมซิสปะ เนเมซิสปะที่ใช้หนวดปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวที่ถือไม้เท้าปะ
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
อ๋อที่เขาตีแล้วพุ่งไปข้างหน้านะพุ่งอย่างไวอะ
โคตรน่ากลัว
พุ่งโคตรเร็วอะ
อีกาก็โกงไอ้เหี้ยนี่ก็โกงปลาหมึกก็โกง
ฝาแฝด
เออฝาแฝดฆาตกรสองหัว
ทวิน ทวินที่
เนี่ยเดี๋ยวมา เดี๋ยวให้พวกยี่เดียมาแล้วเลิกเล่นเลยไปเล่นดีกว่า
สิ
ไอเดน
ไอ้นี่
เราว่าไอเดนก็โอเคนะถ้าภาพมันมันไม่เหมือนแบบตุ๊กตา มันจะดูน่าเล่นเยอะ
เอ้ยเราต้องแบบ
ใช่ จะไปเล่นตัวนี้
เอ้ยไอเดนยังมีพุ่งชน
คอนติโน ใช่ perk แบบ ยังพอเล่นได้ตีลงกรุงตีกาได้อยู่ จริงๆเว้ยพวกเราต้องมีพลังพ่อมดนะ สักท่าหนึ่งอะไอ้เหี้ยสักพัด ที่หัวใจวะ ใส่ใส่มาเนี่ย
เออ
ฆาตกร
ฆาตกร อยากเล่นเลยฟาร์มโควินนะใช่ปะใช่ฟาร์มปะวะ
โคตรนี้แน่เลยครับ
ใช่ฟาร์มปะวะ
อีกแล้วเหรอ
จี้ใช่ฟาร์มปะ
ใช่
เออ
อีกแล้วเหรอ
กองบอกอีกแล้ว
มัน
ว่าเราเอาเปลี่ยนเปลี่ยนนี้เลยปะ
เป็นอะไรกับด่านนี้วะ
แต่นี้เขาแต่นี้มันถนัดกันเหรอวะ
มันบั๊กวะเนี่ย
ขนาดเราใส่กุญแจแม่งยังมาฟาร์ม
เออด่านนี้มันบั๊กเปล่า
เป็นไม่รู้ว่ะ
ตีข้ามไกลกว่าด่านอื่นเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้
ไม่เคยข้ามรอดเลยใช่
ทำไมไม่ บอกไงดีวะ
แน่ลูฟี่ก็ได้แบบเกิดมาต้นเกมแม่งตีล้มสี่เลย
กูเคยเจอโปรตีตีที่อื่นแต่กูแต่เราล้มอะ
ใช่กูเคยเห็นก่อนอยู่แบบฮิวเสร็จเป็นลูกกระสุน
ปั่นเครื่องอยู่ดีๆเจ็บเฉย
เครื่องช็อตมือดิ
ไฟช็อตไฟช็อตเฮือ
จริง
ไฟดูดเลย
โอ้ดูแล้วมันได้จริง
อ้าวก็ถ้ามันใส่จี้มันเดียวมันก็ต้องได้ดิ
นี่ว่ามัน
ไม่เมื่อกี้เราใส่เราใส่ไอ้นี่มาเราก็ไม่ได้
มาแล้ววะ
มองดีมากเพื่อน ไอ้แมว
ไปเลย
เฮ้ย
งั้นงั้นไง
ไอ้หยอยไอ้เหี้ย โอ้โห
ออกเลยไหมออกเลยไหมดิดเลยไหม
<laughs> ออกเลย
ครับ ครับไปละ
เอาอะไรไปทำมันอ่ะ
เอ้ยนี่แค่ตีข้ามก็โกงนะไอ้นี่ตีข้ามทีเดียวล้มด้วย
สู้ไงตัวเนี้ย
เออ อำเล่นอยู่
ไอ้เหี้ยทำไม ทำไมเกมนี้พิมพ์คุยไม่ได้ว่าเจรจา
เนี่ย ไว้ไว้ชื่อรวมด้วย
เออ
อื้อหือตีธรรมดากูมาติดโทเทมอีก พอมาถึงแม่งช้าใส่กูเลยเรื่อยอะ ไอ้หย่อยมึงอีกแล้วนะ แล้วกูไม่เคยชนะมึงเลยนะเลย
อยู่กับเรา
โอ้ตีแล้วของตกนี่หว่าตีแล้วของตกนะเพื่อน
อ่ากุญแจผมเรียบร้อยดิ
วางทิ้งไว้เลยก่อน ใครอยู่ในตู้วะ
อะไร
เออ จริงปั่นเครื่องอยู่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งวิ่งย่อๆอยู่ แต่อ้ำฉีกไปฮิวเองอะ
นี่เสาที่ทำเพื่อนกูสัตว์ ถอน
แล้วกล่องกูร่วงไปแล้วอ่ะ
โอ้โหพับไม้ยังตีโดนอีก
ไอ้หย่อย
ตอนตัวนี้สู้อะไรไม่ได้มัน
สู้ยังไง จะสู้ยังไงอ่ะ มึงคิดนะ มึงคิดมึงคิดภาพดิแบบว่า
ไอ้เหี้ยไปยืนให้มันตีก่อนเรียงตีเลยป่ะ
พับไม้ใส่
ให้มันเรียงตีเลยป่ะ
เฮ้ยแล้วอะไร แล้วอะไรครับ
ต้องเล่นไงกับมันวะไม่ไงมันก็ทันเว้ยมันเร็วมากเลยนะ แล้วทีเดียวล้มแล้วกูเป็นอะไรเนี่ย
มันไวมากไปที่
มันเจอกันแล้ว ไม่มีทางอะ เนี่ยโอ้โหไม่ต้องให้กูข้ามก็ได้ไหม โดนอะไรขนาดนี้วะ ไม่ได้เอากล่องมายบุญมาด้วย
นั่นแล้วกล่องกูร่วงไปไหนไม่รู้อะ
ทำไม คนคนไล่กู อ๋อ
ลาก่อนวะ
อืมสตาร์ทแล้ว
โอ้โห
เออถ้านั้นจะรอดยังไงวะ
ไกลจัด
จะรอดยังไงวะ
ยอมยอม บอกละดีแล้ว
เล่นก่อนเล่นก่อน
ที่เนี่ยเหี้ยไปยึดมันตีเลยกูไม่ดิ้นด้วยสัตว์น้อยใจว่ะ ทำไมเธอมีแบบไรตึกติ๊กว่าแบบอยู่
โอ้แล้วแล้วประเด็นคือความที่งุนหงิดคืออะไรไหมมันเป็นตัวเติมไง <laughs> งุนหงิดตรงเนี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยตัวอื่นยังมุดไหลรอด
โหเทพเทพศัตรูนี่ไหวหมด
เออตัวอื่นมุดไหลได้หมดเลยนะไอ้ที่นี่มุดไม่ได้เหรอ มาแล้ววะมาแล้ววะ
แก
ใช่มันกลับมาแล้ว
ติดติดเหี้ยติดประตู ตายแม่มเลยอ่ะ
เปลี่ยนไปปั่นเครื่องนึงเครื่องจะเสร็จ
ได้ได้ได้อ๋อเครื่องนี้ก็แบบไว้ปะ
ทำผมอย่าทำผมอย่าทำผม
โอ้โหดูดูมันพังไม้ไวมากเลย แล้วกล่องกูไม่รู้หลุดไปไหนอะเพื่อนกูเลยไม่รู้ว่าต้องทำไง
มันไล่ใครอยู่ปะ
ไล่อัมอยู่
ไอ้กูโคตรนานนี่สตาร์ทแบบ
โอ้
สตาร์ทแบบน่าหีมาก
กูจะหลบยังไงกูโดนสตาร์ทแล้วมั้งเนี่ย
มันมาฮิว
โอ้โหหลบยังไงอะหลบยังไง <laughs> ฮะ how to หลบอะ
แค่นั้นแหละเลยขาด
หลบยังไงวะ หลบยังไงอะไม่เข้าใจอะ
แล้วตาตานี้ไม่หนุกแล้ว
จริงไม่หนุกกับตัวเนี้ยไม่หนุก <laughs> หลบยังไง
ไปยืนตีแบบ
บอก บอกกูดิว่าหลบยังไง
มันมานะ
มันไปแล้วนะไปไปไวมาก
นะ เอาเอาไม่ทันนะ ตัวมันเร็วแบบ overpower เห็นใครวะเนี่ยเห็นผู้เรียนมึง เห็นรอยอ่ะแต่รอยมึงไอ้
ก่อนแต่เราไปฉีกไปฮิวตรงนู้นได้ไหม
มันกลับมา
โอ้ยคุยต่อยกูไม่
ตรงนี้ตรงนี้
ต่อยกูได้นะ ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้มันไม่เห็นเหรอ
โอ้โหแล้วเห็นกูต่ออะไรวะ เฮ้ย สมุเคย ยังไงสิ
จริงๆมันต้องเสิร์ชสู้ได้เว้ยเสิร์ชสู้มาไอ้เหี้ย
ตัวอะไรสู้กับมันได้บ้างวะ
แต่ว่ากูก็เข้า แค่เสานั้น
<laughs> ไอ้น้องกูจะแท้เสาไอ้ไม่ตีกล่องกูหายไปเลย
โอ้โหก็เกิน กูมีโปรโมชั่นที่อะไรไม่ได้เลย
หาหา
เปิร์กมันด้วยปะเนี่ยที่ตีแล้วล่วงอะ เปิร์กมันแน่เลย
โอ้ยแหลก
ตัวจะ ตัว
มึงครบเครื่องไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเรามีบอลโล่
ตายแล้วร้อย
มีบอลโล่
เฮ้ยบอลโลกมันจะแทงเรื่อยมันจะกัด ให้มันปาด
มันเล่นอยู่ โอ้โห
ฮิวฮิวฮิว
อยู่ไม่คนเอาไปฮะ
มีไม้ปะวะตรงนี้ Yeah I have ไม้ เอาไป เอาไปเลย
ทำไหมน้อง
เปเลยทุกอย่างเป๊หมด
กูหลอกมันอยู่
เล่นไปเลยเล่นไปเลย <laughs> เล่นไปเลย มีเท่าไหร่ใช้หมด
เล่นเล่นเลย
เฮ้ยอ่านนันสตาร์ทแล้วปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่านทันว่ะ เฮ้ย เสียวอ่ะเสียวชิบหายเลย
ใช่ปะหมู หมูเฮีย
ติดหมูอ่านติดหมูเยอะ
ติดหมู ไม่ใช่ติดหมูติดเฮีย
ติดแย่งติดแย่งวะอ่านคือรอบสองมะ
ขอที่ฟรีไม่ได้เหรอขอแทงหลังฟรีไม่ได้เหรอ
เออ อ๋อคือ เฮ้ยเครื่องนั้นไปกับดักกันดิ
ไม่แต่ง มันไปไล่
ก็มาดิไอเย็ดเค
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วกูจะหลบยังไงแล้ว โอ้โหมึงชนไม้กูทีหายเลยเหรอ
อี มีเครื่องจุ่ม
มึงกอเด้
อะไรล่ะพวกคุณจะทำยังไงวะ โอ้
ทำตายยังเนี่ย
เครื่อง เครื่องไหน
ยังยัง
ฮะ
เครื่องนี้
ทำยังใช่ไหมอ้ำยังไม่ตาย
ไปแล้วไปแล้ว
จริงเนี่ยพวกเราเนี่ยเริ่มตามใหม่ก็สนุกไปเยอะ
<laughs> จริง
ที่แบบมาถึงแบบ
เจอกันเพื่อน เจอกันวะ
โอ้งงไหมเจออยู่แล้ว สิบ
ก็ไม่เคยชนะหย่อยเลยอะทำไมวะ
มาก
แล้วด่านนี้มันก็ง่ายดิด่านนี้มันก็โล่งๆนะ
เออ
ไม่โลกอาจารย์ไหนก็แพ้หย่อย
ใช้วิชาหาย
ให้ต้องฟิวน่าจะไหว เพราะให้ต้องฟิวมันมีข้างบนข้างล่างไว้มันไม่ทัน
เอาด่านนี้ออกไปนะจริง
โอ้โหแต่มันจะหมดแล้วกู
เอาเอาออกไป
มาตรงไหนวะ โอ้โหแล้วมาตรงกูด้วย
หายตัว หายตัว หายตัว
เฮ้ยนี่เป็นวิธีสู้เดียวปะแอบ
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
โอ้ย
เอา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 โดนหมดนะโดนหมดนะโดนหมดนะบอกแล้ว
น้อง ทำไม
ไม่เห็นไม่เห็นตูดเขาไปแล้วคน
ดูดิ
ช่วยได้
น้องเปิดตูดให้มันเห็นนะ
แทนแบบตีโทนคนหนึงแล้วไม่หยุดด้วยนะตีคนอื่นต่อไอ้สัส
เนี่ยมึงนับให้นาทีก็ได้
แล้วเราตูดให้มันเห็น ตายก่อนวะ
วิ่งวิ่งตูดมันใหญ่อะ
มันตี มันตีก่อนตีก่อนเสร็จตี
อัน อัน
น็อตต่อเลย
อันอันคุณกุญแจอยู่ตรงที่พับไม้ตรงที่มีหินน่ะ
ทางลูกแล้ว
โซนนั้นเลยเรากุญแจวางไว้
ไอ้แมทหินละน่าจะแมทหิน
เผื่อมันเผื่อมันกระทืบหลุม
เฮ้ย เฮ้ย เห็นว่า
เห็นได้ยังไง
เออ
พับทิ้งเลยพับทิ้งเลย โอ้โหรอด้วย
คุณพี่เห็นได้ยังไงคุณพี่
คุณพี่ปกตินะ
คุณพี่จะเกินไปแล้วนะ
ไม่รอดไม่รอดเลยอันนี้ไม่รอดเลย
รอดรอดรอด ไม่ถึงมันจะไม่ถึง มันมันสามวิมั้ง
สามเกียรติ
ไม่สาม
ถามไหมล่ะ
สามจังหวะที่มึงพอดีมันคือสี่เว้ยเพราะว่ามันชาร์จนานกว่าเดิม
อันอันไปหยิบกุญแจเดี๋ยวเราเล่นให้
เอาวะ
ก่อน
เออมันมันไม่สนเรา
ระวังจะเสียบ
เรื่องของก่อน
มันรู้มันรู้ทุกอย่างรู้อย่างจริง
จะอยู่ มันจะอยู่ก่อนดิ
เอาแล้ว
ไวด้วยเฮียไป
เฮ้ยทันไม่ทันด้วยโอ้โห
โอ้โห
ขนาดจูอย่างนี้ยังไม่ทันเลย
สามวิเป็นสามนาทีไหม
กี่วีวะ
ว่าหาหลุมนี่ว่ามีอันเนี่ย
ก่อนหาหลุมเลย
เนี่ยมัน
หลุมยังไม่เกิดเลย
ดีก็ดีไงดู
จะมีปะเนี่ย อ๋อโอเค ยังมาทางนี้จริง นี่วิชานินจาหลบขอบแบบย่อหายตัว
ใช่ ขอร้องดังมากกว่า
ก็ก็ไม่มีหิวตัวเองนี่วะ
หายตัว
ฮะ
หายตัว
เห็นอุ้ยไม่เห็นวะ นี่เป็นวิธีสู้เหรอ
ใช่รอดหนึ่งถือว่าชนะว่ะ
จริง
เยอะ
เอาแล้วไมค์กับกร
ไม่รอดก็ชนะ
หลุมอยู่ไหน แล้วมันอยู่แถวนี้ อ่ะ ยอมรับครับ ยอมละ
ข้ามไหมไม่ทันแล้ววะ <laughs> ข้ามก็ไม่ทันเมื่อกี้ชื่อดิ
ข้ามยังไงก็ไม่รอด
ข้ามก็ไม่ทันเชื่อดิ <laughs> ข้ามก็ไม่ทัน
เอาเลยเอาเลย ไม่เล่นกับแม่งแล้ว
ไอ้เหี้ย
จริง
กูไม่เคยชนะมันเลยนะน้อยกูไม่เคยชนะมันยกเว้นมันไปบอทอะ
นะตาม ตอนกูไปชนะ
บอทกูชนะ บอทมันงงเดินเอ๋ย
เอ
อะไรครับเนี่ย
หลังเจอหย่อยแบบยืนสี่คนให้มันแบบเรื่อยๆมาก
ไม่ คือ
มาก
คือพื้นที่มันโล่งไปไอ้ด่านเนี้ย
เออ Haddonfield เล่นได้แต่ว่าประเด็นคือมันเร็วไปวุ้ย
ไม่ฟิวจุ
เอาด่านไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ด่านเนี้ยขอร้อง
Haddonfield เล่นได้แค่บนบ้านข้างล่างเลยไม่ได้เอ้ยบนบ้านใต้บ้านแต่ว่าไอ้นี่เล่นไม่ได้ไอ้อะไรนะ แม้ทั่วไปแบบนี้เล่นไม่ได้
เคยเล่นทะลุกำแพงเลยกัน
มีตรงไอ้ใต้บ้านแล้วก็ไอ้บ้านสองชั้นอะที่มันจะมีแบบข้างหลังอะเออเล่นได้ที่ข้างหลังโดดไปได้อะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่นะ
อ่า
ที่อยู่ริมประตูอะประตูซ้ายอะนั่นน่ะเล่นได้ หมดละ
Give it to me like.